สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงก็เข้ามาในสวนอีกครับ มา ตัดแต่งลูกทุเรียนพันหมอนทองครับ ช่วงนี้ลูกทุเรียนก็โตขึ้นเยอะแล้วครับ เท่ากับไข่ไก่แล้ว เมื่อก่อนหน้านี้ก็ตัดแต่งไปหนหนึ่งครับ เมื่อขาวลูกเท่ากับ หัวแม่มือ ช่วงนั้นก็ตัดแต่งไปหนหนึ่ง มาช่วงนี้ก็ต้องตัดแต่งอีกครับ ครับไปชมกันเลยครับว่าตัดแต่งแบบไหนเอาลูกแบบไหนออก เหลือกิ่งไว้เท่าไหร่ ครับ ไปชมกันเลยครับ การมัดไม้แต่งลูกทุเรียนก็ใช้ใบมีดโกนครับ ใบมีดโกน แบบพับได้ครับ ใบละประมาณ5 บาทครับ เอามาเสียบ ไม้ครับ เสียบไม้แล้วก็มัดไม้ แล้วก็เกี่ยวครับ เกี่ยวลูก เพราะถ้าใช้ใบมีดโกนอาจจะคม ถ้าเราไม่ใช้ใบมีดโกนใบ มีดที่ยางไม่ค่อยคมอ่ะเวลาแต่งลูกอ่ะคือจะหลุดมาเป็นพวงครับทุเรียนจะหลุดมาเป็นพวง ใช้มีดปืนๆมีดไม่คม ทุเรียนก็จะหลุดมาเป็นพวงครับฉีกออกมา ถ้าเราใช้ มีดคมๆอย่างใบมีดโกน ก็แค่สะกิดนิดเดียวลูกเขาก็จะขาด ถ้าเราใช้มีดไม่คม ดึงแรงไปเดี๋ยวก็จะหลุดมาทั้งพวงครับ เราก็ต้องใช้ใบมีดโกนคมๆมาตัดแต่งครับ ครับมัดไม้ ครับกิ่งนี้ก็เยอะครับ เยอะ ต้องตัดแต่งครับ เอาลูกไม่สวยไม่สวยออกลูกที่งองอครับ ลูกที่งองอตัดทิ้งครับ ลูกที่งองอไม่สวยไม่สวยก็ต้องตัดทิ้งไปครับ การแต่งลูกทุเรียน เราก็ แต่งให้เหลือลูกห่างๆหน่อยครับ กันหนอนมาเกาะกิน ถ้าเราเหลือลูกไว้ ติดกัน หนอนก็จะมาเกาะกินครับ มาเกาะกินระหว่างช่วงลูกครับ ช่วงลูกเนี้ยก็ลูกเนี้ยถ้าเกิดลูกติดกันแบบนี้หนอนก็จะมาเกาะกินครับเกาะกิน ช่วงระหว่างลูก เราก็ต้อง เหลือไว้ห่างๆหน่อยครับถ้าเป็นไปได้ ถ้าตัวไหนดกๆเราก็เหลือห่างๆกันหน่อยครับ กันหนอนมาเกาะกิน ครับสำหรับคลิปตัดแต่งลูกทุเรียนพันหมอนทองคลิปนี้ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ พบกันใหม่คลิปหน้า ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ